เล่นเกมได้เงินมีอยู่จริงถอนเข้า TrueMoney Wallet ภายในหนึ่งนาที และที่สำคัญผมไม่ได้มาหลอกหรือมาโกหกอะไรด้วย เพราะผมไม่ได้รับรีวิวจากแอปพลิเคชันที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ จะเป็นยังไงนั้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยกราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ยาตายายทุกหลายเลยหล่นกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut ครับและผมอาร์ตเช่นเดิมนะครับผมเกริ่นไว้ก่อนว่าวันนี้ผมมารีวิวแอปพลิเคชันไม่ได้รับสปอนเซอร์หรือรับงานรีวิวแต่อย่างใดนะครับเล่นเองทดลองเองก่อนลงคลิปทุกแอปพลิเคชันเลยนะฮะแต่แต่แต่แอปพลิเคชันที่ผมจะรีวิวในวันนี้เนี่ยมันได้เงินไม่เยอะนะครับได้ประมาณ หนึ่ง บาทถึง สอง บาทเท่านั้นเองแต่มันมีเป็นร้อยร้อยแอปเลยแล้วเล่นแค่หนึ่งนาทีเนี่ยก็ถอนได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไปดูกันเลย และแอปพลิเคชันในวันนี้ที่ผมจะรีวิวนั่นก็คือนี่เลยครับ Candy Rudo ชนะเงินสดจริงทดลองใช้ก่อนเปิดตัว เรารีวิวแอปแนวนี้ไปค่อนข้างเยอะแล้วเอาเป็นว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปแรกนะครับต้องบอกก่อนว่าแอปพลิเคชันแนวนี้เนี่ยเป็นแอปที่เราสามารถโหลดแล้วถอนเงินได้จะได้เงินจริงไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเอาล่ะตอนนี้เรากดเปิดได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมต้องบอกก่อนนะครับว่าแอปพลิเคชันแนวนี้เนี่ยผมลองเล่นมาแล้ว สอง ปีกว่าๆนะครับยังไม่เคยเจอปัญหาหรือเหตุการณ์อะไรนะฮะและขอเอะออกไว้ก่อนว่าถ้าหากถอนเงินได้จริงๆนะครับในตอนแรกให้ลบแอปพลิเคชันทันทีเอาเป็นว่ามาดูต่อกันเลยครับอ่ะตอนนี้เราเข้ามาอยู่หน้าแอปพลิเคชันแล้วนะครับเขาจะบอกว่ายินดีต้อนรับดีใจที่คุณมาที่นี่แต้มลูกเต๋าและเริ่มต้นการเดินทางของคุณ แต่ผมไม่แน่ใจว่าหน้าจอเนี่ยมันจะดับอีกหรือเปล่าเพราะว่าสองแอปพลิเคชันก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปลงไปเนี่ยมันหน้าจอบันทึกไม่ได้ในส่วนของในภายในเกม แต่ว่าสามารถทำตามผมได้เลยนะครับเอาเป็นว่าเรากดจิ้มได้เลย เมื่อกดจิ้มนะครับเขาจะบอกว่ารางวัลมือใหม่บวก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับกดรับได้เลย เมื่อเรากดรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาจะนี่ให้จิ้มมาตรงนี้นะครับรางวัลเหล่านี้สามารถแลกเป็นเงินได้ลองถอนตอนนี้เลยกดได้เลยจ้าตัวเองจ๋าเมื่อเรากดเข้ามานะครับเขาจะบอกว่าเหลือเพียงขั้นตอนเดียวคือกดถอนเงินตรงนี้นะครับเมื่อเรากดถอนนะครับตึมเขาก็จะขึ้นเป็น True Money Wallet ซึ่งสามารถถอนได้แค่ช่องทางเดียวเท่านั้น และอย่างที่ผมบอกไปนะฮะถ้าเรากดถอนแล้วได้ หนึ่ง บาทแล้วจริงๆเนี่ยให้ลบแอปทันทีไม่ให้เล่นต่อแล้วนะ เอาเป็นว่าเรากดโอเคไป เมื่อเรากดโอเคจะขึ้นหน้านี้ครับให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราได้เลย และหลายท่านคงจะสงสัยว่าเฮ้ยถ้าใส่ลงไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่ามีข้อเสียหรืออะไรแบบไหนไหมจะมีมิจฉาชงมิจฉาชีพอะไรหรือเปล่าอันนี้บอกก่อนนะครับผมเล่นมาประมาณโอ้ยห้าสิบหกสิบแอปแล้วใช้ระยะเวลาประมาณ สอง ปีแล้วนะครับยังไม่เคยมีปัญหาหรือเกิดปัญหาอะไรและที่สำคัญอย่างที่บอกไปว่าผมไม่ได้รับรีวิวแอปทดลองเองจริง ๆ และยังไม่เคยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับผมและที่สำคัญได้สแกนแอปแล้วว่าแอปไม่มีไวรัสนะครับรวมถึงเรากรอกเบอร์ True Money Wallet ไปเนี่ยไม่ได้ต้องใส่ โอ ที พี อะไรทั้งนั้นนะครับเมื่อเรากรอกเบอร์ True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับให้รบกวนเช็คให้ถี่ถ้วนก่อนหลังจากนั้นกดบันทึกได้เลย เมื่อเรากดบันทึกนะครับเขาจะบอกว่าอ่าลากแถบเพื่อยืนยันนะครับเราก็ลากแถบเพื่อยืนยันได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมาที่หน้านี้นะครับให้เราเช็คเบอร์ True Money Wallet ของเราอีกครั้งหนึ่งว่าถูกต้องหรือเปล่านะฮะโอ้โหเป็นไงง่ายไหมเข้ามาไม่ถึงหนึ่งนาทีจริงๆนะครับก็สามารถถอนได้แล้ว เมื่อเราเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดคำว่านำไปใช้ได้เลยอ่าเมื่อเรากดนำไปใช้เสร็จเขาจะให้เรากดดูวิดีโอหนึ่งครั้งครับกดดูได้เลย เมื่อเราดูโฆษณาเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดถอนเงินได้เลย หลังจากนั้นนะครับกดนำมาใช้ และก็เรียบร้อยครับยินดีด้วยถอนเงินสำเร็จนะครับหนึ่งบาท ซึ่งถ้าสมมติว่าเงินเข้าบัญชีผมจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นสลิปให้ดูตรงนี้ชดึมสรุปแล้วได้เงินจริงนะครับและผมรีวิวแอปพลิเคชันนี้ตอนเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าผ่านไป สองถึงสาม เดือนหลังจากนี้แอปอาจจะหยุดจ่ายแล้วนะ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยแอปจะขึ้นหน้านี้อุ้ยขาดเพียงอีก สามพัน กว่าแต้มเนี่ยก็จะถอนได้ หนึ่งพัน บาทนะ ลบแอปครับเหมือนที่ผมบอกตอนแรกอ่านี่กดไปได้เลยครับที่แอปพลิเคชันตรงนี้หลังจากนั้นกดถอนการติดตั้งได้เลยนะครับแล้วก็จะมีหลายท่านถามว่าทำไมต้องถอนการติดตั้งล่ะเล่นต่อมันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละครับก็สนุกเฮฮาขำๆไปนะครับแต่ว่ามันได้ยากมากๆแล้วต้องดูโฆษณาแบบหนักมากจริงๆและเงื่อนไขมันอีกเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นนะครับแนะนำสะสมถอนตอนแรกแค่หนึ่งบาทไม่ถึงหนึ่งนาทีถอนหนึ่งบาทจบปุ๊บลบปั๊บปั๊บเลยโอเคไหมฮะแค่นี้ดีกว่าประมาณนี้เอาเป็นว่าใครได้หรือไม่ได้อย่างไร รบกวนคอมเมนต์ช่วยบอกหน่อยนะครับว่าแอปยังจ่ายอยู่หรือยังไม่จ่ายและที่สำคัญอย่าลืมลบแอปนะครับไม่ควรเล่นต่อแล้วนะสุดท้ายแล้วนะครับเพราะผมไม่ได้รับรีวิวแอปพลิเคชันอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจได้เลยนะครับและผมทดลองเล่นเองจริงๆเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าหากชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายนะ